ครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ลุง และป้านะครับแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์นะครับทุกคนนะครับเหน็ดเหนื่อยกันมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับวันนี้ก็ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่ มาเป็นเกียรติในงานครั้งนี้นะครับเราก็จะ ทำให้งานนี้นะครับเป็น ที่ ติดตาตึงใจนะครับชาวบ้านนะครับที่มาร่วมงานนะครับอย่างสนุกสนานวันนี้นะก็อยากให้ทุกท่านนะครับนะสนุกกับงานวันนี้นะครับก็ ขอกล่าวประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับก็เชิญพิรวัตรครับ
ครับขอบคุณนะครับลุงพลนะครับขอเชิญป้าแตนนะครับกล่าวอะไรสักนิดนึง ป้าปิดท้ายอ่ะนะครับขอเรียนเชิญนะครับทางผู้ใหญ่เหมานะครับเป็นเจ้าภาพนะครับอีกท่านหนึ่งเป็น เจ้าบ้านนะครับได้กล่าวนะครับ
ขอบคุณนะครับคุณอนุวัฒน์แล้วก็ขอ ขอบคุณลุงพลป้าแตนนะครับที่ให้เกียรตินะครับ วันนี้กับผม มากล่าวเปิดแล้วก็มารักษาความสงบนะครับซึ่ง ปีนี้นะครับก็ ก็เป็นปีที่สองแล้วใช่ไหมครับถ้าปีปีแรกก็ มีมีการจัดนะครับจะจัด งานบวงสรวงองค์ปู่ ปริจิตรนาคานาคราชนะครับซึ่งปีนี้ผมเข้ามาแล้วดูยิ่งใหญ่มากนะครับไฟแสงสีเสียงเต็มหมดต่อไปจำปาดงของเราก็จะเป็น ทุกวันที่เจ็ด แปด เก้า สิบนี้น่าจะเป็นงานประจำปีนะครับให้ ให้ทุกคนได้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 จำไว้เลยนะครับเป็น มามาเที่ยวมากราบไหว้ขอพรองค์ปู่ปริจิตรนะครับก็ วันนี้ก็ขอให้ ทุกท่านสนุกอย่างเต็มที่นะครับรำวงย้อนยุค สมัยผมยังเป็นเด็กน้อยเวลานี้โอ้ยเต้นมาจัดจนทรงขาดนะครับวันนี้ก็ได้ย้อนยุคอีกครั้งนะครับก็ขอขอบคุณ ทุกท่านครับผม
ครับกราบเรียนคณะผู้จัดงานนะครับลุงพลป้าแตน ท่านผู้นำนะครับผู้ใหญ่บ้านจำปาดง หมู่ห้าหมู่หกนะครับแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงนะครับ ก็มาในงานนี้นะครับก็มารักษาดูแลความเรียบร้อยนะครับสำหรับจำปาดงของเรานะครับหมู่บ้าน หมู่ห้าหมู่หกเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่เรามาทำมวลชนสัมพันธ์นะครับ ซึ่งพี่น้องประชาชนก็ให้ความร่วมมือด้วยดีนะครับเป็นหมู่บ้านที่มีความสงบเรียบร้อยมีความสมัครสมานสามัคคี นะครับก็ก็เป็นนิมิตหมายที่ทางลุงพลได้เป็นการจัดงานนะครับก็ขอให้พี่น้องนะครับที่มาเที่ยวงานก็ขอให้รับความสนุกสนานกลับบ้านก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับครับผมแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับขอบคุณท่านสวปนะครับเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่หมู่ห้าครับ
ครับก็ กราบสวัสดีนะครับ